ทะเบียนพรรณไม้ โรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบล จังหวัดอุบลราชธานี รหัสสมาชิก เจ็ด ขีด สามสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ขีด ศูนย์สามแปด
รหัสพรรณไม้ เจ็ด ขีด สามสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ขีด ศูนย์สามแปด ขีด ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ชื่อพื้นเมือง หูกระจงหรือหูกวางแคระ ชื่อสามัญ แบล็คอาฟาร่า ชื่อวิทยาศาสตร์ เทอร์มินาเลีย อีโวเลเทียส ชื่อวงศ์ คอมเบตาซีอี ลักษณะวิสัย ไม้ต้น ลักษณะเด่นของพืช ไม้ต้นขนาดใหญ่ สูง สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร ขนาดทรงพุ่ม ผลัดใบทรงพุ่มแผ่นเป็นชั้น หนาทึบ แตกกิ่งกลับตั้งฉากกับใบเดียว เรียงเวียนสลับกันถี่ที่ปลายกิ่งรูปไข่กลับ ปลายใบเป็นติ่งแหลม บริเวณที่พบ พื้นที่ศึกษาที่ หก หน้าโรงอาหาร พื้นที่ศึกษาที่ เจ็ด บริเวณสนาม พื้นที่ศึกษาที่ เก้า อาคารเศวตอุบล